สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TRN อ่านข่าว ฮาย ลูกทุ่งดังทนไม่ไหว หลังเลือกตั้งไม่จบไม่สิ้น ถึงกับโพสต์สุดจี๊ดมาก เพื่อนนักร้องกดไลก์ ลูกทุ่งคนดังสุดจะทน กระแสฝุ่นตลบจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ พรรคใหญ่ช่วงชิงกันจัดตั้งรัฐบาล ฮาย อาภาพร ซึ่งก่อนหน้านี้แต่งเต็มเพิ่งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมแคปชั่นว่า เลือกตั้งเสร็จไปแล้วทำงานได้ แฮชแท็ก ผีจับหัว แฮชแท็ก แหกตาแลบลิ้น พร้อมลงภาพรัวๆไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จนเจนนิเฟอร์ถึงกับแซวว่า มันต้องแต่งแบบนี้ถึงจะให้เกียรติซุ้มเลือกตั้ง แต่ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา ฮาย อาภาพร สุดทนกับบรรยากาศการเมืองหลังเลือกตั้ง ที่ยังมีการแบ่งขั้วตั้งรัฐบาล เจ้าตัวถึงกับโพสต์ภาพคนกับรองเท้าเต็มไปหมด พร้อมแคปชั่นสุดจี๊ดว่า ไม่จบไม่สิ้นหลังเลือกตั้งแล้วยังต้องมาเลือกข้างอีก แฮชแท็ก ผีจับหัว แฮชแท็ก แหกตาแลบลิ้น โดยมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง อาทิ ตั๊ก ศิริพร แห่กดไลค์ พร้อมคอมเมนต์ขำบ้าง และเข้ามาวิจารณ์เห็นด้วยบ้าง เป็นต้น วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด พบกันใหม่ข่าวต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ